ห่วง
สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน มาพร้อมกับบรรยากาศยามกลางเว้นได้มื้อนี้ สิมาอัน ตำมักม่วงพี่น้องมื้อนี้ ทหารมันเหลืองแล้วมันบ่ค่อยสมปานใด มะม่วงซื้อมาเมื่อวานนี่ก็จะมาขายในงานบุญหั่นแหละสามหน่วยโล กินไปแล้วหน่วยหนึ่งวัน แต่ว่าค่อยผัด เอาหน่วยมันเหลืองๆนิ่มๆเนี่ยเปลือกมันนิ่มๆมันก็เลยเหลืองทางในมัน มันก็เลยบ่ค่อยส้มแห้งพี่น้อง มันอยากออกไปหวานมากกว่ามันก็กินส้มบ่ค่อยแล้วหน่วยนี่ก็เหลืองอีกเลย จริงมันมีหลายแบบหน่วยแข็งๆน่ะเลยมันสิเปรี้ยว
ลายแถวม่วงเนาะ
อืม
อืม
หั่นมะม่วงอันนี้พอดีกินได้เปรี้ยวนิดๆนะม่วงแก้วขมิ้น ถ้าเป็นมะม่วงอันเนื้อขาวๆส้มๆมันนะก็ส้มเกินนะ ม่วงแรดอันนั้นนะ สิมาตำมื้อนี้พี่น้องเลย ตำลงไปนั่งกินรวมกันอยู่ตารางเนี่ย กินไปแล้ววันหมากหนึ่งและสองหมาก แก้วขมิ้นมักมะม่วงนี่แหละมันแบบเปรี้ยวเกินไปมันพอดีกินนะหน่วยเรื่องกินเกินแต่แซ่บเอาขึ้นขาตำมันต้องหน่วยดิบเลยตำ อันเปิดแล้วนะเห็นเปิดเข้า อาแต่ยังกินเนาะแต่ละมือแต่ละเว้น นี่ก็ใช่ก็ใช่นี่ก็ตื่นตื่นมาอีกชั้นอย่างหนึ่งให้จะได้ให้ตื่นมันหน่วยนี้ให้หน่อยมันไม่ได้ยิ้มแห้งเลย คิดว่าสิได้พาขึ้นสองโลสามโลผมไม่ใช่ขึ้นที่เราสองใช่เลยวัน เดี๋ยวมาขึ้นอีก แล้วอันโดดใหญ่เหยียบคนเนาะ ก็เมงไม่ให้เองไปอันขึ้นอันโดดอันโดดได้คนลายที่ไหนที่จะเหยียบพอ
เจ้าแล้วกันเนาะ
เดียวกันแล้วเขามีสไลเดอร์มาคู่กัน ขึ้นไปได้
ตามเป็นห้า
บ้านห้า
ปัญหา
มันก็ได้คุ้มอยู่แล้วธรรมดากันไกลนะหาเสียนบางทีเด็กน้อยมันขึ้นลายเถื่อเนี่ย เขาพูดนั่น เจ้าซื้อเขาสหาเถื่อกะได้ราคาที่หาเซน เอาวันนี้ก็ได้อยู่บนคนลายขนาดนี้ได้เงินลายได้ ต้องมือก่อนเด็กน้อยตรงนี้ ออกหอมแดงซอยใส่ของตอนตำ มะม่วงมันกำลังดอกอยู่มะม่วงก็ซอเป็นยังไงต้องอยากเขาอยู่ มันเป็นหมากใหญ่ใช่ไหมแต่ตัวมันน้อยใหญ่กว่าท่านอยู่แล้วใหญ่กว่าท่าน เป็นใหม่ที่กินพอมันเป็นรสมันใหญ่แต่แบบลายเถื่อนต้องอยากหรอก มันหักแล้วนั่นหรอก พวกได้แต่กำลังดอก สุนดังเลย มะม่วงสุกหรือว่าซ้าม่วงสุก เอาอีกคนพอ มันนิ่มแล้วเริ่มไม่ถูก เป็นหมูเด้ แม่ดูมันให้ได้ตรงนี้ แค่นี้ผมไม่อยากเป็นหมูคน ต้องใส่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  ก็ห่วงนิ่ม ไม่ต้องเลือกต้องแกงแกงแล้วกัน นี่มันเป็น เออเหี่ยว ลายมือเลย งานยุ่งที่ทำที่มาอะไรนี่ เดี๋ยวเละการไปไหนกันเละทำนี่กับมืออยู่ต้องใส่ตาม หวานเกินไปต้องเลือกเอาที่มันแกงไม่เลือกอะไรมีหน่วยเหี่ยวลายมือเรื่องมันจะหวานคนหน่วยแข็งมันจะสมตัวนี้หวานแล้วกันคน การมือ เบิ่งเส้นพี่น้อง สองหน่วยไล่เตอร์ ตำกันเลยแบบนี้ ไอ้ย่า กระเทียมก็ไม่ได้กระเทียมออกงอก เผ็ดมากมันก็ได้ ใส่หลักกับปีเห็นแต่ปุกเป่าได้เนาะ ใส่ลายสำได้ว่าแผนฮะ ตำกะปิกับพริกเลยให้มันแตก นี่ เอาเส้นลงปลายแบบนี้เลยพี่น้อง กินสามคนเสียเลยนั่น เตาแพนแม่ค่อยใส่ค่อย แม่คนก็จะกินน้ำดอก แม่มิวกี้ก็ตื่นแล้วนอนเติมเติมไปเล่น ใส่เป็นนัวลงไปเลย บ่วงลายนี่บ่วงมันเน็ตๆใส่ลายบ่วง เอาอีกบ่วง เดี๋ยวมันจะไม่นัว ดินใส่ปลาแดก หัวกันหนาอีกบ่บัดนี้ บักหลายๆกินเบิดบ่บัดนี้ โอ้ถูกทางครับ จองกับบุมีก็ไปเลยจองพวก มะม่วงเหิมตำมันก็จะถึกน้ำปลาแดกเข้าไปอีกแห้ง นุ่มรวยๆ มันบ่คือมะม่วง แข็งๆนะ มันกลัวก่อนพี่น้องเอ้ยยายก็บ่อยากหนวกมันลายมันเหิมอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่กลัว ที่มันก็ได้ใส่น้ำปลาเพิ่ม แดกมึงบ้านจะกินปลาแดกมากหึง แต่มะม่วงก็ต้องใส่น้ำตาลเลยเพราะว่ามันมีความหวานอยู่แล้วมะม่วงมันเหลือง ไม่ใส่หน่อยหนึ่งวะใส่หน่อยหนึ่งดีกว่าน้องจะได้แซ่บ อ๋อ ปลา ปลากระเด็น เรียบร้อยพี่น้อง โอ้แมงวันได้กินปลาแดกเดี๋ยวเราไปกินที่ตลาดเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อเหลื่อมตาไม่มีเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
มะม่วงมันอะไรวะ
เละ
อืม ต้องมะม่วงแข็งๆ หัวบวชก็ใส่หน่อยพอไปแล้ว ตำมะม่วงหัวบวชอะไร ยำตอนหัวบวชแล้วมันจังแซ่บ ลงมือก่อนหมูพี่น้องแล้ว สงัดผักอะไรอยู่ บนก็แซ่บกินกิน ดูว่ากินเปล่าๆ กินกับมะกะทิแบบพี่น้องเอ้ย เลือกแผน ตามคนหน่อยมันเป็น
ตกความแห้งแล้ว เล็กน้อยนอนพี่น้อง เริ่มเติบไปแล้ว น่าก็ตื่นแล้ว เล็กน้อยมันนอนหมูเงียบมันเนาะ
มันนอนบ่ได้กินแล้ว
อืม
มันได้ไปก่อน
ก็กินกับตัวใครเลยเนาะ กับสิแก้เป็นมิดมันมาโห้ยลงถัดมันมีมันเสียเวลาเดี๋ยวมันใส่เวลาถึง แปะสปากไขมันพี่น้องเลย
คนยังไม่ตกเฉยๆ ไข่ยังไม่ตื่นเลย
ปล่อยๆกันยังบุมี หยอกมันหยับกับบุมีบุมีจักดีเลยนะ ใส่ตำบักหุ่งเนอะ
อืมไม่ต้องเอาเนี่ย
เอาแค่ไปปั่นกินข้าวก่อนบ่ ก่อนท้อง กินไปต้มก่อนอีกไม่ได้ละ มันไปเดี๋ยวโดดแล้ว อ้อมันเที่ยงมันคือนั่งกู เนี่ย ตอนนี้จำยังอีกหน่อย ไม่เรียนขบแต่ละมั้ง จะนำผู้หนึ่งมาก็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 
แทนสีตำหูชุ่ม
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำหรับเนาะก็ยังกินต่ออยู่หรอกก็พอคลิปหน้าจักพี่เบิร์ดหรือบอลไปแล้วคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
กินเบิดหรือบ่ โอ้ยพี่น้อง